วันนี้เป็นวันเริ่มทำงานของใครหลาย ๆ คน แต่ก็จะมีบางคนที่รู้สึกเหมือนยังไม่อยากมาทำงาน ยังไงคะคุณปุ๊กนภัสกรคะ
ค่ะค่ะขออีกแชะหนึ่งก่อนนะคะอ่าสวัสดีค่ะพี่ปุ้ยพี่พีสวัสดีคุณผู้ชมนะคะ
สวัสดีค่ะ
ไม่ใช่ไม่อยากมาทำงานแบบนี้เขาเรียกว่าเที่ยวจนหยดสุดท้าย คือหยดสุดท้ายเที่ยวเสร็จแล้วมาทำงานเลย มาในชุดนี้เลยพร้อมของเลยเออ
โอ
คือมาในชุดเที่ยวแล้วมาทำงาน
้
ใช่ค่ะ
เลย ชุดทำงานชุดเที่ยวชุดเดียวกัน
ชุดเดียวกันค่ะ เชื่อว่าหลาย ๆ คนยังรู้สึกว่า หก วันนี้มันไม่จุใจยังอยากเที่ยวอีก
อืม
วันนี้ก็เลยมีภาพบรรยากาศของสถานที่ท่องเที่ยวในช่วงหยุดยาวมาฝากกันด้วยนะคะ
ดีเลยค่ะ
ที่นี่ค่ะที่นี่ค่ะ
อ่ะมาอีกแล้ว ใบคำ
เขาท่าอีกแล้วก็เมื่อวานเห็นอยากซักผ้าอยากตากผ้าไง วันนี้เลยพาไปผาตากเสื้ออ่าที่จังหวัดหนองคายนะคะ
ค่ะ โอ้ค่ะ
ไปดูภาพบรรยากาศความสวยงามของสถานที่ท่องเที่ยวนี้กันเลยค่ะนี่นะคะเป็นบรรยากาศของที่ผาตากเสื้ออำเภอตำบลผาตั้งอำเภอสังคมจังหวัดหนองคายค่ะคุณผู้ชมหลังจากที่ต้องบอกว่ามีฝนตกลงมาติดต่อกันหลายวันเลยนะคะทีนี้ก็เลยเห็นเป็นหมอกเนี่ยปกคลุมเต็มไปหมดเลยสวยงามมากๆแล้วก็มีนักท่องเที่ยวเนี่ยมาชมทัศนียภาพกันนะคะต้องบอกว่าวิวมุมสูงของที่นี่คือมีความแบบต้องวัดใจวัดความทดสอบความกล้าหาญกันสักนิดนึงนะคะเพราะว่าเป็นสกายวอล์กที่เห็นเมื่อสักครู่นี้นะที่วัดผาตากเสื้อเนี่ยนะคะแต่ว่าไปแล้วเนี่ยก็คือเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นกระจกนะคะที่ยื่นออกไปเป็นลักษณะเหมือนตัวยูโค้งๆเนี่ยต้องแบบมีความกล้านิดนึงในการที่จะเดินออกไปสัมผัสสายหมอกแล้วก็อากาศเย็นสบายนะคะต้องบอกว่าเพลิดเพลินไปกับธรรมชาติที่สวยงามแล้วยังได้ทำบุญในวันเข้าพรรษากับทางวัดด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นการส่งท้ายวันหยุดยาวแล้วก็ทั้งสวยงามทั้งเป็นสิริมงคลต่อชีวิตเลยทีเดียวค่ะเอายังมีอีกที่หนึ่งนะคะที่วัดมณีวงศ์ค่ะที่ตำบลดงละครอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะต้องบอกว่าช่วงส่งท้ายวันหยุดยาวเนี่ยโอ้โหนักท่องเที่ยวไปที่นี่กันเยอะมากๆเลยค่ะหลั่งไหลมาจากทุกสารทิศเลยนะคะในการที่จะพาครอบครัวมาทำบุญกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประดิษฐานภายในวัดมณีวงศ์นะคะคุณผู้ชมก็ถือว่าเป็นจุดเด่นที่นักท่องเที่ยวชอบมากันก็คือที่ถ้ำพญานาคนี่แหละค่ะทั้งสวยงามวิจิตรการตานะคะพอเข้าไปในถ้ำเนี่ยโอ้โหดูสิก็จะสัมผัสได้ถึงความแบบขลังของรูปปั้นพญานาคนะคะเขาบอกว่าโอ้โหมีเยอะมากๆกว่า สองพัน ตนเลยทีเดียวคนที่มาได้เห็นความสวยงามแบบนี้ใครมาก็ต้องประทับใจแล้วค่ะเพราะว่าความสวยงามของถ้ำพญานาควัดมณีวงศ์แห่งนี้นะคะสวยสุดทุกจุดจริงๆนะคะไปแล้วโอ้โหอยากจะไปถ่ายรูปเนี่ยดูสิสีทองอลามตาแล้วก็มีพญานาคเยอะมากจริงๆนะคะพระครูปิยรัตนานุกูลเจ้าอาวาสเนี่ยเมตตาให้นักท่องเที่ยวได้เข้าไปกราบสักการะแล้วก็ใช้ไม้เท้าพญานาคเคาะหัวเพื่อเป็นสิริมงคลให้ด้วยนี่นะคะนี่ให้แคล้วคลาดปลอดภัยมีความสุขความเจริญกันทุกคนนี่แบบนี้นะคะ ปิดท้ายกันที่อีกที่หนึ่งค่ะคุณผู้ชมเป็นบรรยากาศที่เรียกว่ามอมาคึกคักนี่ที่วัดเกาะตำบลบางพลับอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทองนะคะก็เป็นงานบุญประเพณีวันเข้าพรรษาเขาบอกว่าเป็นเป็นการแห่มาเต้นวัดเกาะค่ะประเพณีนี้ก็สืบทอดกันมายาวนานกว่าแปดสิบแปดปีแล้วนะคะเป็นการฉลองอัดหลวงพ่อเล็กอดีตเจ้าอาวาสเกจิชื่อดังแห่งวัดแห่งเมืองอ่างทองนี่แหละค่ะก็จะมีขบวนแห่ม้าเต้นนะคะแล้วก็มีดนตรีบรรเลงอย่างสนุกสนานเลยแล้วก็จะมีนางรำแต่งตัวกันแบบสวยสดงดงามนะคะมาร่วมประชันลีลาการร่ายรำไม่ได้แข่งกันเองด้วยนะคะแข่งกับม้านี่แหละค่ะเพราะว่าม้าก็แต่งตัวน่ารักแล้วก็เต้นไม่หยุดจริงๆนะคะคุณผู้ชมบรรยากาศก็คึกคักมากๆประชาชนก็ชื่นชอบกันโดยเฉพาะเด็กๆอยากจะขออะไรคะขี่ม้าค่ะขอขี่ม้าด้วยได้ไหมทุกคนสนุกสนานกันมากๆเลยแต่ว่ามีเด็กคนนึงเอ๊ะหนูไม่สนุกเหรอจ๊ะทำไมเป็นแบบนี้เอาดูภาพกันค่ะแม่ดนตรีก็ออกจะสนุกสนานมากก็คึกคักเต้นใหญ่ขนาดนี้แต่น้องหลับบนหลังม้าเลยสงสัยจะเพลียเที่ยวจนเหนื่อยนี่ค่ะ
น้องง่วง สงสัยอาจจะเพิ่งกินอิ่มมาก็เลยง่วงเออ
เออใช่แต่ยังดีนะมีพี่สาวคอยประคองไม่งั้นอาจจะตกจากหลังม้าได้เลยนะ
โอ้ ดีจังมี
ค่ะ
เออ
บรรยากาศสนุกสนานมาฝากทิ้งทวนแบบนี้นะคะ
ใช่ค่ะคราวนี้ก็อดใจรอนะคะรอหยุดยาวครั้งต่อไป
อ่ะแต่ อ่า
เดี๋ยวพาไปเที่ยวกันใหม่นะคะ
ค่ะอ่ะก็กลับมาทำงานกันอย่างสนุกสนานแหละเนาะอืม
ค่ะ
<chuckles>
สู้วันนี้วันพฤหัสใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อีกสองวันเดี๋ยวหยุดอีกแล้ว
ใช
หยุดอีกแล้วว้ายแย่จัง
อ่า
<laughs>
<laughs> ค่ะ
อ่า
ขอบคุณนะคะปุ๊ก
ค่ะขอบคุณ
ค่ะ
ค่ะสวัสดี
ค่ะสวัสดี
ใส่ชุดนี้
ค่ะ
ค่ะ
ต่อเลยอีกสองวันจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนชุดนะคะเออนะคะ
<laughs>
เช้านี้ที่หมอชิต